อ่าเล่นเลยเล่นเลย
หนังสือฝากแม่
ฝากแม่ก่อนลูก อ่าลูกลูก
ไป
ในบ้านก็ฝากไว้นะในบ้าน
ไปไปได้แล้วค่ะ
อ่ามาเร็วเร็ว เร็วรับไปเลยลูก คนละอันคนละอัน ให้ช่วยกันให้ช่วยกันเลย
คนละอัน
คนตัวน้อยข้างหลัง
ที่ของ
อ่าลูก อ่าดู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 อ่ะเปิดแบบนี้เปิดแบบนี้
อ่า
นี่นี่นี่ทำแบบนี้ทำแบบนี้
ขนมปังก็อุ่นเลยไหม
ขนมปังไม่ต้อง อ่าทำแบบนี้แล้วใส่เลยเอาเลยตักเลยตักเลย เอาเลยมามาไปเลยค่ะ อะไรนะ เสร็จแล้วไปห้องนี้อ่า เดี๋ยวลูกตัวเล็กตัวเล็กมานี่ตัวเล็กมานี่ อ่า อ่าต่อมา ตักใส่ให้เต็มเนี่ย
ว้าวจะเป็นนิ้วมือแล้วจะเป็นนิ้วมือแล้ว
ใส่ไปเรื่อยเลย ไปยืน ผู้ปกครองช่วยได้ค่ะเพราะว่าเด็กจะไม่ถนัดช่วยจับช่วยช่วยเลยช่วยเลย
อยากตัก
ช่วยเลยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะตามไปหมด
เนี่ยมา
อ่า อ่า ใส่อีกลูกอีกอีกนับไปเลยยี่สิบอันยี่สิบช้อนหนึ่งนับหนึ่ง ยี่สิบนะ
เอามาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
ยี่สิบเลย
โอเค
ยี่สิบ
อ่ะอนุตักตัก
อืมอุ้ยอันนี้ขี้เหนียวจังเลยอ่ะ หนูกลับมาใหม่แล้วนะ
อยู่หน้า อยู่หน้าตรงนี้ไปห้องที่สาม
เดี๋ยวไว้ก็เลยกลับมาแล้วก็ไปคุยอะไรกัน นี่ก็เลยไปมาเลย
อ่ะเร็ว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 หมดเวลาแล้วหมดเวลาเวลาแล้วถือมาเลยครับ
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
ให้สีแห้งก่อนนะค่อยไปถูใบหน้ามัน
นี้ไม่ค่อยไหวปีนี้เขากลัวแบบนกเขาไม่ให้เดินมาที่แบบนกมันหายแล้วไงเขาก็เลยเลิกให้เดิน
อ่ะเร็วเร็วน้องคอยแล้วน้องคอยอยู่ในนี้คือแป้งใช่ไหม
นี่นี่อันนี้ก่อนนะโอเค ให้ต้องให้มันแห้งก่อนลูกไม่งั้นมันจะเลอะเทอะ ต้องให้สีมันแห้งก่อนนะ รอสีมันแห้งนิดนึง
อ๋ออยู่ในนี้คือแป้งใช่ไหม
รอสีแห้งก่อนนะ อ่าจะหมดเวลาแล้วนะ
ติ๊กตักติ๊กตักคือกดดันมากๆเลยเลย อ่ามีคนมารอแล้ว
อ่าไม่เป็นไรให้เข้ามาก่อนก็ได้เพราะอยู่
ของเรา
อ่า
โอเค อ่าผู้หญิงเด็กผู้หญิงพูดเด็กผู้หญิงพูด
ต้อง
เด็กผู้หญิงเร็ว
เอาดังๆเลยแพ้ผู้หญิงแพ้ผู้ชายนะเร็วๆดัง
ท่าท่าน
อันหนึ่งสองสามห้าเร็วค่ะ
หนึ่งสอง
น้องไม้พูดเลยน้องไม้
เอาพูดพร้อมกันเลย เอาพูดไปเลยพูดไปเลยท่าท่านเร็วท่าท่าน
อันน้องไม้อาท่า
ท่าท่า
ท่านอ่ะหนึ่งสองสาม
สาม
ท่าท่าน
ดัง
เสื้อเขียวพูดด้วยกันพูดด้วยกันเสื้อเขียวเสื้อส้มออกไปยืนด้วยตามพูดกับเขาด้วยเร็ว เร็วมาเอาสองคนยืนตาม ไปเร็วสองคนออกไปพูดเลยช่วยกัน
โอเค
เอาพูด
หนึ่งสองสาม
ห้า ห้า ทั้งหลาย รัก เรา ท่าน ก็ จะ ประพฤติตามบัญญัติของเรา
อ่ะ กลุ่มนู้นออกมาพูด
โอเค
สองคนมานั่งอ่ะ อ่า อ่า เอามาให้หมดเลยนะให้หมดเลย อ้าว หนึ่งสองสามพูด
ห้า ห้า หลาย รักเรา ท่านก็ จะ ประพฤติตามบัญญัติของเรา
เห็นปากกาเด็กหมดแล้วจะเดินไม่ออก
รู้ไหมว่า รู้ไหมว่า กระดาน กระดาน กระดานรู้ไหม เลย
แล้วเวลาห้านาทีนะคะ
เวลาห้านาทีค่ะ
รู้ว่า กระดาน
เนี่ยดูอย่างคุณครูก็เขียนกระดานให้ดูอ่ะ
อ่า
อ๋อ โอ้ you need like a pen or something like that. เอาได้แล้วใช่ไหม
โอเค
Everybody
มอม้า สระอิคอ
No,
เป็น
no.
ต้องให้ you need to do it in a diagonal.
பொறுமையாக ஒரு இடத்துல நின்று எல்லாம் செய்ய.
Starting over here, and then you go up. And then you go down. And then you go up. Like that. See that, honey? See what I'm doing there?
Ulang, ulang.
You don't want to copy it. Okay, watch what I'm doing.
How many years did you get?
You see?
ตัวแม่เนี่ย ตัวแม่เหรอเสียดายถุงเอาใส่ไปที่โบเดี๋ยวเรามาต้มแทนได้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตัวแม่แกะทำไมอ่ะ
จะเอาแป้งมาด้วย
ระวังมือ นี่ดีว่าแม่แม่เตรียมมาเผื่อแล้วเพราะตอนแรกเขาบอกว่าพวกเขามาสามคน เอาไปให้คนละ
ตอนนั้นบอกเอ๊ะ
ทำไมมันเปลี่ยนห่างเงี้ย
อย่าใส่มากเกินไปนะลูกมันจะแข็งแล้วมันไม่สวยมันไม่นิ่ม เสร็จแล้วล้างมือในนี้นะลูกไม่ต้องเดินไกล
ไม่รู้
ไหนใครเสร็จแล้วนั่งพี่ส้มโอช่วยผูกได้ นี่รถมาป่ะ ความที่มันเห็นแต่รถตัวเล็กๆไม่รู้ว่าโตแล้วไหม ไหนไม่มาไหมแต่นี่ไม่มา โตมามา ใส่ที่อ่ะเออใส่หน่อยลูกอันนี้น้อยไป
ห้ามเอาปากกาไปนะ
อ่าลงไป ล้างมือก่อนไหมลูกอ่ะจุ่มล้างก่อนเพราะหนูไปเขียนสอนมันจะได้ไม่ไม่เลอะมือ